สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้การใช้โปรแกรม Microsoft Word นะครับ โปรแกรมสำหรับพิมพ์งานด้านเอกสารนะครับ วิธีการเข้าสู่โปรแกรมนะครับ กด Start หนึ่งครั้ง แล้วกดตัว W นะครับ Word นะครับ แล้วก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่หน้าตาของโปรแกรมนะครับ เรามาดูนะครับ มีตั้งแต่หน้า Home หน้า New Open Account Feedback Option นะครับ เราจะเลือกวันที่หน้า New นะครับ New นี่นะครับ New เพื่อเริ่มหน้าเปล่าครับ เพื่อเริ่มหน้าเปล่า วิธีการเริ่มหน้าเปล่านะครับ เลือก Blank Document นี่นะครับ นี่ก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนี่คือเข้าสู่หน้าตาของโปรแกรม Microsoft Word นะครับ แถบบนสุดนี่นะครับ เราเรียกว่าแถบชื่อเรื่องนี่นะครับ แถบบนสุดนะครับ แถบชื่อเรื่อง ส่วนนี้นะครับ แถบเครื่องมือ เครื่องมือด่วนนะครับ Quick Access Toolbar บนสุดตรงนี้นะครับ Title Bar แถบชื่อเรื่อง ต่อไปนะครับ แถบไฟล์นี่ครับไฟล์จะกลับมาหน้าต่างๆนะครับ แถบไฟล์จะมีเมนูค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อไปนะครับ ปุ่มควบคุมนี่ครับปุ่มควบคุม ย่อขยายใหญ่เล็กนะครับ นี่นะครับ ปุ่มควบคุม ต่อไป ribbon เมนูที่อยู่ข้างในนี่เขาเรียก ribbon นะครับเนี่ยที่เมาส์ชี้เนี่ยเดี๋ยวครูตีกรอบให้นะครับประกอบสีแดง นี่ทั้งหมดนี้ก็เรียกว่า ribbon นะครับ ต่อไปส่วนต่อไปนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางเนี่ยสีขาวขาวเนี่ยนะครับ พื้นที่ในการทำงาน และอีกส่วนหนึ่งครับ ส่วนข้างล่างสุด สถานะการทำงานครับ status bar นี่นะครับ นี่นะครับ แนะนำเมนูนะครับ ประมาณนี้นะครับ